ท่านเราการปฏิบัติจิตภาวนาไม่ว่าใครก็ตามนะ เรื่องสติเป็นสำคัญมากท่านทั้งหลายอย่าลดอย่าละสตินะ เช่นอย่างอดอาหารนี่เป็นเครื่องสนับสนุนสนุนสติได้เป็นอย่างดี และอย่างอื่นก็พลอยดีไปด้วย ก็สำหรับผู้ที่ถูกในการอดอาหารผ่อนอาหาร นี่ดีทางสติ เราอดไปหลายวันเท่าไหร่สติติดแนบเลยไม่เผลอตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งค่ำไม่เผลอเลย นี่เวลาเรามาฉันเข้าไป มันก็มีพิผิดพลาดพลาดลงบ้างถ้าฉันไปนานมันก็มีเผลอได้เผลอได้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าแต่ไม่ฉันมันก็ไม่ได้มันก็จะตายจะให้ว่าไง ก็ต้องมีหนักมีเบาบ้างเป็นธรรมดาแต่อย่างไรการผ่อนการอดอาหารนี่เป็นของ